คนตาดีแอบเห็น หนุ่มศรราม เก็บกุหลาบติ๊ก เอามาให้วาเลนไทน์ กุหลาบแห่งความสำนึกผิด วาเลนไทน์แรกที่ต้องแยกจากครอบครัว คุณแม่สุดสตรอง ติ๊กกนิษฐรินทร์ หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาและแม่ของลูก พระเอกหนุ่ม ศรรามเทพพิทักษ์ หลังเจอมรสุมปัญหาหนี้สิน จนครอบครัวล่ม ต้องหย่าร้างพระเอกดัง ติ๊ก คิดถึงลูกสาวอยู่ตลอด โดยมีโอกาสเจอลูกสาวตามกำหนดเวลา ล่าสุด ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะเดินทางนำดอกกุหลาบสีส้มไปให้ลูกสาวน้องวีจิในวันวาเลนไทน์ โดยเจ้าตัวนำไปวางไว้ที่รั้วหน้าบ้าน พร้อมข้อความว่า Valentine's Day to วีจิ แม่ขอโทษ ดอกกุหลาบสีส้ม กุหลาบแห่งความสำนึกผิด ขณะที่หนุ่มศรรามโพสต์คลิปล่าสุดน้องวีจิเต้นน่ารัก พร้อมทั้งคลิปเล่นกับน้องวีจิ ลูกสาว โดยอุ้มลูกยกขึ้นหลายรอบ โชว์พลังแขน พร้อมบอกว่า ป่าป๊ามาแล้ว ทั้งนี้ปรากฏมีคนตาดีแอบเห็นคลิปดังกล่าว ภายในบ้านของหนุ่มศรราม มีดอกกุหลาบสีส้มของสาวติ๊กวางอย่างดี อยู่บนชั้นที่ติดกับรูปอดีตสามีด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด